ใต้ร่มบกงามน้ำเงินชมพูน้ำเทศบาลหนึ่งเลื่องลือ อุดมการณ์เรามันยึดถือสี่ประการคือปณิธาน วินัยดีมีวิชากีฬาเด่น เป็นโรงเรียนของชุมชนผลประสานเทิดความรู้คู่ปัญญาวิชาการ ปณิธานอุดมการณ์อันวิไล ประสาทสิทธิวิทยาปัญญาเลิศ ผู้ก่อเกิดศิลปศาสตร์อันมากมายเทิดปัญญาพาชาติกาเกรียงไกร เสริมสร้างให้สานุศิษย์เรื่องวิชา ใต้ร่มบกงามน้ำเงินชมพูน้ำเทศบาลหนึ่งเลื่องลือ อุดมการณ์เรามันยึดถือสี่ประการคือปณิธาน บ้านโพกลางเลื่องลือระบือลั่น รวมใจกันมุ่งมั่นสรรคุณค่า สามัคคีมีน้ำใจใฝ่พัฒนา เทิดบูชาสถาบันมั่นไพบูลย์ สีน้ำเงินชมพูดูสง่า การกีฬายิ่งใหญ่ไม่เสื่อมสูญเนื้อแก่งสะพือเนื้อลำแม่น้ำมูล เมืองพิบูลเราเด่นไม่เป็นรองใคร บ้านโพกลางเลื่องลือระบือลั่น รวมใจกันมุ่งมั่นสรรคุณค่า สามัคคีมีน้ำใจใฝ่พัฒนา เทิดบูชาสถาบันมั่นไพบูลย์ สีน้ำเงินชมพูดูสง่า การกีฬายิ่งใหญ่ ไม่เสื่อมสูญเนื้อแก่งสะพือเนื้อลำแม่น้ำมูล เมืองพิบูลเราเด่นไม่เป็นรองใคร ใต้ร่มบกงามน้ำเงินชมพูน้ำเทศบาลหนึ่งเลื่องลือ อุดมการณ์เรามันยึดถือ สี่ประการคือปณิธาน
วันนี้ผมได้มาเยี่ยมโรงเรียนเทศบาล 1 บ้านโพกลาง เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารมาเยี่ยมลูกๆพร้อมกับร้องเพลงชาติสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ทำกิจกรรมวันดีโลกปลูกผักแล้วก็เก็บผักทำกิจกรรมหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อการเรียนการสอนกับลูกๆที่นี่หวังว่านะครับทุกท่านจะมาเยี่ยมเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เชิญทุกคนนะคะเชิญมาเยี่ยมโรงเรียนของเราโรงเรียนของเรามีแต่ครูดีๆมีแต่เด็กดีๆมีแต่คนใจดีค่ะ
สวัสดีครับผมดร.ไพศิษฐ์ศรีสมุทรผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 1บ้านโพกลางขออนุญาตนำเรียนในเรื่องของโครงการวันดินโลกซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุด ที่พี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและทั่วโลกได้เห็นความสำคัญในเรื่องของการเตรียมดินเพื่อที่จะปลูกพืชธัญญาหารต่างๆให้เป็นอาหารของพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวโลกโดยสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลกที่ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งในการที่จะ สรรหาทรัพยากรอาหารที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่พี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวโลกจะได้ปลูกผักปลูกพืชเตรียมอาหารและในวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านสุภสิทธิ์กเจริญยศท่านนายอำเภอพิบูลมังสาหารท่านหัวหน้าส่วนราชการและเครือข่ายทางการศึกษาได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมวันดินโลกที่โรงเรียนเทศบาล 1บ้านโพกลางในครั้งนี้นำโดยท่าน นายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหารดร.สิริมาเมวดีศิลธนิตา ท่านนายกเทศมนตรี ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณมากครับ
วันนี้กิจกรรมท1ทำอะไรบ้างครับ
ครับซึ่งกิจกรรมใน วันดินโลกนั้นทางโรงเรียนเทศบาล 1บ้านโพกลางของเรานั้นได้จัดกิจกรรมรณรงค์ เพื่อ เชิญชวน พนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษานักเรียนภาคส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจพี่น้องประชาชน ได้มาร่วมปลูกผัก รักโลกที่โรงเรียนเทศบาล 1บ้านโพกลางครับ